คือผมจะมีความคิดอยู่อย่างนี้คือผมอยากทำร้ายตัวเองผมไม่อยากทำร้ายคนอื่นเลยแต่น้องที่เป็นไบโพล่ามา6ปีแกบอกว่าพอแกรู้สึก down ๆแกจะรู้สึกอยากทำร้ายคนอื่นรู้สึกแบบอยากเป็น serial killer อยากเป็นฆาตกรต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกเลยเวลาทำร้ายคนอื่นแล้วทำให้เขารู้สึก happy ขึ้นเลยโรคทางจิตเวชนี่มันมีหลายรูปแบบและแบบมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะ
ผมแค่อยากเล่าประสบการณ์จากคนที่เป็นจริงๆแล้วรู้สึกดีขึ้นแล้วผมก็เลยอยากจะมาเล่าว่าผมหายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าร้ายแรงประมาณ3ปีครับ4ปีที่แล้วผมเกิดอุบัติเหตุโดนรถชนที่กรุงเทพผ่าตัดค่อนข้างเยอะหมดไปเกือบ2ล้านบาทนะครับใส่ Spinal Cord Stimulator คือเครื่องมือกระตุ้นไขสันหลังเพื่อระงับปวดที่สมองไม่ให้สมองรู้สึกปวด
คือพ่อแม่ผมเขาก็หมดปัญญากับผมแล้วตอนนั้นผมก็ซึมเศร้าหนักกันเนาะเขาก็เชื่อว่าโรงพยาบาลจะเป็นทางเดียวที่จะรักษาผมได้ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นผมก็เชื่อในทุกทางผมก็ลองหมดทุกทางแล้วผมไม่ใช่แบบผมปฏิเสธการรักษาไงทำร้ายตัวเองเหมือนกันกินยานอนหลับเกินขนาดไปแต่ก็ที่บ้านมาช่วยได้ทันก็ไปล้างท้องอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลจิตเวช2เดือนหมอก็จับ ECT ช็อตไฟฟ้าที่หัวหมอหน้าโหดๆมัดเรากับเตียงเลยนับ1 2 3ปึ๊บมันจะเจ็บปวดมากนะพี่แล้วมันก็จะหลับไปเลย
มันทำให้เราเจ็บจนสลบอ่ะ
มันไม่ใช่ TMS นะพี่ TMS คือแปะแล้วก็กระตุ้นเบาๆก็ตึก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 
อืม
ECT นี่คือขั้นสุดของการรักษาความจำระยะสั้นจะหายไปแต่พอผ่านไป7วันทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมครับสำหรับคนอื่นทำแล้วดีขึ้นอันนี้ผมไม่รู้แต่สำหรับผมทำแล้วก็ไม่ได้ดีขึ้นอะไรครับบางทีผมอาจจะลืมหน้าพ่อแม่ไปเลยนะช่วงแรกๆผมว่าเอ้ยใครวะยิ่งกว่าตายทั้งเป็นก็คืออยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละครับด้วยความที่เราเป็นซึมเศร้าด้วยเนาะแล้วเราก็แบบทำตัวแบบ เหมือนติดคุกอะเราก็แบบเราก็มีอารมณ์เกรี้ยวกราดของเราแบบอาหารมาเป็นมื้ออาหารเราจะกินเพิ่มก็ไม่ได้อาหารก็ไม่ได้มีความอร่อยอะไรเลยแล้วก็แบบเราก็มีความเกรี้ยวกราดของเราแล้วเขาก็จะแบบมียาแข็งอะจับเรามัดแล้วฉีดยาให้เราสลบไปอะไรเงี้ยพยาบาลก็โหดถ้ากวนตีนพยาบาลมากๆเขาจับมัดขังอยู่ห้องเดียวเลยเขาไม่ให้ออกเลยก็ทำตัวให้ดีขึ้นถึงจะได้ออกมาเดินเล่นอย่างนี้อีกคือเหมือนผมทำไปสักพักแล้วผมทำตัวยังไงรู้ไหมผมทำตัวว่าโอเคกูดีขึ้นก็ได้เพราะกูไม่อยากทำละกูบอกหมอว่ากูดีขึ้นก็ได้กูอยากออกจากโรงพยาบาลตอนนี้ละ
พยาบาลโหด
เราไม่มีความศรัทธาเรื่องยาว่ากินไปก็ไม่เห็นหายกินมาเป็นปีแล้วก็ไม่เห็นหาย2คือแม่งค่าใช้จ่ายสูงว่ะแม็กซิมัมสุดคือเดือนละ 8,000 ที่ผมกินเยอะสุดอะกลับไปกินเพิ่มขึ้นแล้วมันก็อยู่กินอยู่ทรงๆอยู่อย่างนั้นแหละพี่ด้วยประสบการณ์ส่วนตัวผมไม่ได้บอกว่าผมคิดถูกหรือคิดผิดผมก็เลยมาแชร์ให้ฟังแต่การที่คุณจะลดยาเนี่ยผมก็แนะนำให้คุณปรึกษาหมอที่คุณรับยาอยู่ตอนที่ผมเกิดอุบัติเหตุใหม่ๆอะผมโดนคำพูดนี้ตลอดว่าดีแค่ไหนแล้วที่ยังเดินได้ก็กูมีความหวังมากกว่านั้นนะกูไม่ได้แค่อยากเดินได้นี่หว่ามันไม่สามารถเอาความเจ็บปวดของใครมาเปรียบเทียบกับของใครได้ว่าของคุณหนักกว่าของคุณเบากว่าทุกคนมีความรับมือกับความเจ็บปวดได้ต่างกันรู้ว่าเจตนาของคนอื่นก็เจตนาดีแหละเขาไม่ได้ต้องการจะทำร้ายผมหรอกแต่แบบว่าตอนอยู่ใน moment นั้นน่ะมันแบบมัน sensitive มากอะ
มึงอย่าเอาความคิดมึงมาตัดสินว่ากูต้องเป็นอะไร ดังนั้นคุณแค่นั่งฟังเขาก็พอ และคุณแค่สะท้อนความรู้สึก
ไม่ตัดสินอะไรทั้งนั้นแบบพร้อมจะนั่งอยู่ข้างๆแล้วแบบเปิดใจเปิดหูฟังอยู่ข้างๆเขาอาจจะมีใช้ body language สัมผัสร่างกายอะไรก็อาจจะช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราต้องการแค่นั้นแหละ
ผมเชื่อว่าปัญหาของทุกคนจะผ่านไปได้แต่มันขึ้นอยู่กับเวลา timing ของแต่ละคนไม่เหมือนกันกว่าผมจะผ่านมาได้ผมก็3ปีอะพี่แล้วพี่ดูผมเสียเวลาเสียเงินไปเท่าไหร่อยู่กับปัจจุบันโดยการหาอะไรที่คุณโฟกัสกับปัจจุบันได้ทางของคุณนะครับอย่างที่ผมบอกบางคนอาจจะชอบถักริบบิ้นถักอะไรถักโครเช หรือว่านั่งสมาธิก็อาจจะเป็นทางของบางคนอันนี้ผมก็เชื่อเพราะว่าหมอผ่า ผมมาเล่าเคสนี้ผมฟังคือพระอาจารย์ป่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าผ่าตัดที่คอไม่ขอยาแก้ปวดสักนิดเลยเขาบอกว่าเขาสามารถแยกระหว่างจิตกับกายได้
ได้
กายเจ็บก็จริงแต่จิตไม่ได้ suffer ด้วยหมอผ่าตัดผมก็สอนธรรมะผมนั่นแหละแต่ผมก็ไม่ get อยู่ดีตอนนั้นผมก็แบบเฮีย
ซึ่งการที่เราจะอยู่ปัจจุบันได้คำพูดนี้มันพูดง่ายนะณปัจจุบันตรงนี้ปุ๊บรู้สึกแย่แล้วรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกแพ้ไอ้จุดนี้เนี่ยแหละที่ทำให้เราดิ่งกว่าเราจะยอมรับปัจจุบันได้มันต้องเกิดการยอมรับว่าวันนี้กูอยู่จุดนี้แล้วจริงๆกูไม่ได้แพ้กูแค่กำลังเติบโตในเวอร์ชั่นใหม่เราปรับทัศนคติของเราเป็นอีกแบบนึงปุ๊บเกิดการยอมรับได้อยู่กับปัจจุบันไม่อะไรอดีตไม่กังวลอนาคตทุกอย่างจบ
ได้คุยกับพี่ก็ผมก็รู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีความสุขที่ได้แชร์ประสบการณ์หรือว่าผมคิดว่ามันมีประโยชน์กับคนเราผมก็เลยแบบติดต่อพี่ไปพอผมดีขึ้นแล้วผมอยากจะช่วย
ขอบคุณคุณชัยที่คุณชัยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการการันตีว่าโรคนี้มันหายได้สภาวะซึมเศร้ามันดีขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาอย่างเดียวเราไม่ได้แอนตี้ยาขนาดนั้นแต่ถ้ามันมีวิธีที่ดีกว่าหรือช่วยให้มันดีขึ้นได้เร็วขึ้นเนี่ย เราไม่ลองหรอนิกกี้เนี่ยมีเคสที่เจอสภาวะเนี้ยเยอะมากแล้วนิกกี้ก็ต้องมานั่งเคลียร์ใจให้เขาหลายๆคนที่มาคุยกับนิกกี้แล้วมันหายได้ โดยที่พึ่งยาน้อยที่สุดมันมากกว่าเงินมันมากกว่าคำขอบคุณมันเป็นสิ่งที่แบบเติมเต็มเรามากแล้วเรารู้สึกดีใจที่เขาหายดีใจที่เขาหลุดพ้นจากวงจรอุบาทนี้ที่มันไม่มีใครช่วยเขาได้ใครที่มีปัญหานะคะสามารถที่จะทักมาคุยกับนิกกี้ที่ LINE แอดบนกระดานนี้นะคะใครที่มีปัญหาใครที่กำลังเจอสภาวะซึมเศร้าแพนิคหมดไฟลูกดื้อหรือว่ามีปัญหาสับสนในตัวเองแก้ปัญหาไม่ได้ อกหักรักสามเศร้าอะไรพวกนี้ทักเข้ามาให้นิกกี้ช่วยวิเคราะห์แล้วเดินเกมให้หรือว่าช่วยวิเคราะห์แล้วปลดล็อกความเป็นเราใครที่อยากจะแก้ปมก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ LINE แอดบนกระดานนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะตรงนี้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆแล้ว